นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ปากเซนะฮะนี่ตลาด ดาวเรืองนะฮะด้านหน้าเขาจะมี ตลาดสดอยู่ด้านในนะนี่ด้านหน้าเขาจะขายพวก โดซ่านะกะหรี่ปั๊บ นี่อยู่ตรงวงเวียนตรงนี้เอง ข้ามสะพานมาก็เจอเลยนะวงเวียนนะ นี่เป็นโรตีกรอบ ใช่ไหม โรตีกรอบนะฮะ นี่โอ้ อันนี้เขาเรียกกะหรี่ปั๊บเหรอ กะหรี่ปั๊บ นี่
ไอ้วัด
อันนี้มาขายตอนหลังเลิกเรียนเนาะ ยังเรียนอยู่ใช่ไหม อ๋อแกเก่งเนาะ เรียนม.3เหรอ อ๋อนี่แม่เหรออ๋อนี่แม่เขานะ เป็นอย่างนี้แผ่นละเท่าไหร่อ่ะ
เงิน4,000 กีบ
4,000 กีบ อันนั้นพ่อ
พอดีเด้ใหญ่ได้อยู่ในแล้วเสียวมา
อ๋อ 4,000 กีบ
แม่มาได้เห็นบ่อ้าวไปได้เห็นบ่
<coughs> นี่
เบียดสตาขาด
อ๋อ ขายกันเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย
อาจจะไม่ใคร
มันเหมือนกับการทอดนะใช้น้ำมันเยอะมากเลย เนี่ย ก็ ทอดโดยเด็กน้อยเนาะเขาก็มาช่วยแม่เขา นี่ครับ แล้วก็จะไปโรยนมอีกทีนึง นมเป็นนมข้นนะฮะ โอ้เติมน้ำมัน เติมน้ำมันลงไป
หาเงิน
เป็นน้ำมันพืชนะ
ได้ ไม่หายจะเลยจอยจะไปเป็นยังหรอ ได้ว่าหาเงินซอยเมียได้ฮะ ว่าได้ฮะหาเงินมาบ่ได้ใส่นะ มากหมูไว้ซื้อหมูก็มาซื้อแหละ ซื้อดินหมูหาพัน หมูก็มา กระปูอันก็ซื้อน้องเขาจะมาไหลเงินฮะซื้อน้องเขา ทำแต่นะเด็ก เขาจังเอาลง จนแบบ8 โมงยังแหละ ถ้าในแต่ว่าแซดซื้อทางออนไลน์เอากันมาซื้อเด็กรัฐหันพ่อท่านมีว่าซื้อเด็กเพื่อน เด็กรัฐมันเต็มเบิดเด็กกระปู
ได้5 แผ่นนะครับต่อครั้งหนึ่ง
มักมาได้เหมือน ท่าน อันที่หา มักมาได้เหมือนนี่เฮ้ย มันเห็นของ <laughs> ของหมาได้ค่ะวะ
นี่คนที่เขาขาประจำก็แวะมาซื้อกันอย่างนี้นะครับ เมืองปากเซนะแขวงจำปาสักนะครับ น้องๆเลิกเรียนมาขายของใช่ไหม ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสร้างอาชีพ หลังเลิกเรียนช่วยกันทำมาหากิน
นี่ไข่แน่ลูก บ้านบ่นี่ สองดอกได้นี่ ถ้ามีกับไข่ลาย อ้าวไอ้แล้วยังฟังไปก็ได้กินไม่เกี่ยวไม่เนี่ยนะโอ้ยเดียแท้เดียหวานจะบอกกันอยู่แล้วว่ะ
ทำไมนี่แผ่นใหญ่อ่ะ
ตัวนี้เป็นไส้ไข่
เป็นอะไรนะ
เป็นไส้ไข่ตัวนี้
ใส่ไข่อ๋อแผ่นใหญ่กับแผ่นใหญ่ใหญ่กว่าปกติใส่ไข่ ถ้าแบบนี้คิดเท่าไหร่
15,000 กีบ
15,000นะ 15,000 กีบ 30 บาท โอ้นี่แผ่นเบ้อเร่อเลยนี่ แผ่นเบ้อเร่อเลย แล้วก็จะใส่ไข่ ใส่เนยลงไป โอ้ นี่ อันนี้เป็นคอนโดเลยอ๋อ
โอ้ยอย่าปากเซ่มันตลาดเด้อเรื่องมาเวคุณเด้อ
เนี่ย
พี่หน่อยแค่ใต้
มีลูกคนเดียวเหรอ มีลูก
ห้าคน
อีก5 คน แล้วไปไหนแล้ว
นี่กูดา
อ๋อนี่อันนี้ลูกลา <coughs> โอ้แผ่นใหญ่แผ่นใหญ่มาก อันนี้ลูกสาวคนเล็กเขามีลูก5 คน
ใครไหว
เท่าไหร่ใส่ไข่
จักกล่อง โอเคกล่องหนึ่งอ่ะ
นี่โอ้แผ่นมันเริ่มมาเทิมเลย ใส่ไข่ลงไปนี่ใส่ไข่ ใส่เนย นี่ใส่เนย แล้วคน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  อยู่หน้าตลาดดาวเรืองนะครับใครอยากอุดหนุนน้องนะมาซื้อได้เลยนะครับที่นครหลวง ปากเซนะฮะ เมืองลาวใต้นะ นครปากเซแขวงจำปาสัก อ๋อ เขาจะแซ่สองลูกนะ ถ้าจะใส่ไข่ก็จะแซ่สองลูกแล้วก็ ตีให้เป็นชิ้นเดียวกัน นี่ใหญ่มาก โรตีใหญ่มาก ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ รีวิวร้านดังแนะนำร้านเด็ดนะฮะ อยู่กันที่สปป.ลาวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ และ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ